นะครับ ตอนนี้ ช่างกำลัง เชื่อมท่อ ระหว่าง คอยล์เย็นกับคอยล์ร้อนเข้าด้วยกันนะฮะที่การเชื่อม ขั้นตอนแรกก็ต้องวัดแล้วก็บานหัวท่อก่อน เพื่อที่จะประกบเข้ากันนะฮะเสร็จแล้วก็ เชื่อม ลวดเชื่อมเงินเข้าไปครับ ตอนนี้เชื่อมฝั่งท่อทางกลับก่อนนะ
เต็มยัง
ครับผม
ฮะ เต็มยัง
เต็มแล้ว โอเคโอเค พอ
พอแล้วบอก
พอแล้วพอแล้ว
เข้าขึ้นเลย
เต็มแล้ว
แก๊สเป็นลม